ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกมดีที่น่าเล่นที่ควรพัฒนานะครับ สำหรับสายโกงนะครับ ดูคลิปนี้เลยนะครับผม นี่ผมก็จะเปิด จี จี มารอก่อนเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมนะครับผม เกมนี้นะครับ Los Angeles นะครับ Los Angeles Crime นะครับ ออนไลน์ด้วยนะครับ ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะครับ หน้าหน้าจอเมนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกด้านล่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมนะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือนสร้างห้องนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมอื่นๆนะครับของค่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบสร้างห้องนะครับ จะมีเล่นเดี่ยวแล้วก็เล่นออนไลน์นะครับ ด่านก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นด่านซอมบี้นะครับ เร้าใจหน่อยนะครับ ก็มีอะไรให้เล่นหลากหลายอยู่นะครับ แต่ว่าก็ระบบควรพัฒนาอีกเยอะครับผม ก็ไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คล้ายๆ จี ที เอ นะครับ ปุ่มบังคับก็ยังไม่ค่อยดีนะ ไม่ smooth เท่าไหร่นะครับผม เนี่ยครับ ก็เดินมาแล้วนะครับ หาที่หลบไม่ได้นะครับ มาเป็นระลอกนะครับผม ตัวต่อไปมาแล้วนะครับ ยิงตัดขาไปหนึ่งที ตัวต่อไปมาครับ เป้าเล็งยากมากเลยนะครับ ค่อนข้างปรับความไวปืนยากมากเลยครับ มันไม่มีให้ปรับนะครับ น่าจะมีให้ปรับนะครับ มาจากไหนไม่รู้นะครับ สองตัวนะครับ ช่วยด้วย มันบังคับยากนะครับผม นี่นะครับ ยิงเผาขนยังไม่เข้าเลยนะครับ บังคับยากอยู่เหมือนกันนะครับ เกมนี้ ต้องปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะครับ ปืนก็ลูกกระสุนหนึ่งแม็กมีหกสิบนัดนะครับ หันยิงยากมากเลยนะครับ ความไวปืนมันยังไม่ได้นะครับ ปืนอะไรยิงยิงถีบลงผมก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ลอกสามแล้วนะครับ มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โห มาไม่ไม่รู้เลยนะครับ ว่ามาจากทางไหนนะครับ เกมก็ยังงงๆอยู่นะครับ ตกใจนะครับ เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วนะครับผม อ๋อ แต่ถ้าอยู่เฉยๆนะครับ เลือดก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูได้จากข้างล่างปืนนะครับ แถบสีขาวนะครับ จะโผล่มาจากทางไหนนะครับ มาแล้วนะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ไง วิ่งมาทำไม เราก็จะมาเริ่มโกงกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะโกงนะครับ โกงกระสุนนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนแม็กนะครับ เล็งยากมากเลยนะครับผมเกมนี้ กราฟิกตัวเกมอะไรดีนะครับ ผมชอบนะครับ รูปแบบเกมนะครับ แต่น่าจะมี action เยอะกว่านี้นะครับ นั่งกระโดดหรือว่าอะไรเงี้ยครับ มีมุมมอง เอฟ พี เอส ก็หันยากนะครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ มาใกล้ยังไม่เห็นเลยนะครับ ปืนก็ยิงยากนะครับผม เดี๋ยวเรามาโกงกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะใส่กระสุนไปเก้าเก้าเก้าเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม เกมโอเวอร์ นี่นะครับ เกมดีมีคุณภาพที่ควรปรับปรุงนะครับ เกมไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เกมนี้ก็แนะนำให้มาเล่นกันนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้โกงนะครับ เกมนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ